อ้าวเด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ
บิวกับป้องกำลังอ่านเรื่องพลังงานจากสารานุกรมไทยทางอินเทอร์เน็ตค่ะคุณลุง
โอสารานุกรมไทยมีในอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วอ่านแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างล่ะ
เออ พลังงานที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันแบ่งได้เป็นสองประเภท คือพลังงานสิ้นเปลืองและพลังงานหมุนเวียน
พลังงานสิ้นเปลืองก็คือพลังงานที่ได้จากน้ำมันดิบ น้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติ
อืม
หรือว่าถ่านหิน
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานหมุนเวียนก็จะได้จากพวกลม แสงอาทิตย์ ไม้ฟืนแกลบเป็นต้นค่ะ
พอพูดเรื่องพลังงานเนี่ยนะ เรายังมีเรื่องอย่างอื่นๆที่ต้องรู้ลึกกว่านี้ไปอีกเยอะเลย
อ้าว ไฟตกดูสิกำลังอ่านอยู่เพลินๆเลย
อืมพี่ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ แต่คุณลุงคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
ไฟตกเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าปริมาณความต้องการใช้ไฟในขณะนี้เนี่ยอาจจะมีมากกว่าปริมาณไฟที่ผลิตได้ก็เลยมีการแย่งกันใช้มั่งไฟก็เลยตกตกดับดับอย่างนี้
อืมจะว่าไปแล้วเนี่ยไฟฟ้าก็เป็นพลังงานสำคัญที่ให้ประโยชน์มหาศาลเลยนะ เพราะนอกจากว่าจะให้แสงสว่างแล้วก็ยังทำให้เราได้ดำรงชีวิตอย่างสะดวกสบายขึ้นอีกด้วย
แล้วไฟฟ้าตามบ้านเรือนของเรามาจากที่ไหนเหรอครับคุณลุง
อยากรู้ไหมว่าไฟฟ้ามาจากไหนเดี๋ยวตามลุงไปเดี๋ยวลุงจะพาไปดู
ไปไหนเหรอคะคุณลุง
อ่ะตามมาก็แล้วกันนะ โป้งนี่ไงโรงไฟฟ้าที่ราชบุรีไงเห็นโป้งถามคุณลุงว่าเอ๊ะไฟฟ้ามันมาจากไหนลุงก็เลยพามาโรงไฟฟ้าเลย
โอ้โห นี่เราได้มาถึงแหล่งผลิตไฟฟ้าเลยเหรอเนี่ย ตื่นเต้นจังเลยนะพี่บิว
อืมใช่แล้วไฟฟ้าเนี่ยนะก็มีแหล่งกำเนิดมาจากทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายมากเลยนะโป้งลองทายดูสิว่าพลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงอะไรบ้างที่สามารถนำมาผลิตเป็นไฟฟ้าได้บ้าง
อืม น้ำ
เออใช่
แสงอาทิตย์
ใช่
อืมฮึ
แล้วก็ลมครับ
โอ้ถูกหมดเลยแล้วบิวว่าไงเขาบอกมาสามอย่าง
อืมบิวนึกถึงการผลิตไฟฟ้าที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงมากกว่าค่ะคุณลุงอย่างเช่นน้ำมันถ่านหินหรือว่าแก๊สธรรมชาติ
เอะเชื้อเพลิงที่พี่บิวพูดมาเชื้อเพลิงชนิดไหนนะ ที่ผลิตไฟฟ้าได้ดีที่สุด
คือเชื้อเพลิงแต่ละชนิดนะมันก็มีดีมีเสียต่างกัน อย่างเช่นน้ำมันเนี่ยดูว่าหาง่ายแต่ว่าราคาแพง ถ่านหินเนี่ย หาง่ายมีอยู่ทั่วไปต้นทุนต่ำ
อ๋อค่ะ
ขณะเดียวกันก๊าซธรรมชาติก๊าซเนี่ยมันสะอาด แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่ว่าไอ้ปริมาณที่อยู่ในโลกนี้เนี่ย มันคงไม่มากเท่าถ่านหินและมันจะกำลังจะหมดไป
อ๋อค่ะ และการที่เราจะเลือกใช้พลังงานว่าเราจะใช้แบบไหนประเภทไหนเนี่ยก็ต้องดูความเหมาะสมของประเทศนั้นๆด้วยนะโป้ง
เออเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้ามีหลายชนิด โรงไฟฟ้าก็ต้องมีหลายประเภท
ใช่
อย่างที่ป้องรู้คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำ แล้วก็โรงไฟฟ้ากังหันก๊าซครับ
อืม
แล้วที่นี่ล่ะครับเป็นโรงไฟฟ้าแบบไหน
อยากรู้ไหม
อยากครับ
อ้าวเราอยากรู้เราเข้าไปในโรงไฟฟ้าเลยแล้วโป้งไปดูที่ว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้โรงไฟฟ้าใช้พลังเชื้อเพลิงแบบไหนกัน
โอเคครับ
ไปดีไหม
ดีค่ะคุณลุง
ไปครับ
ร่วมสนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ พี บี แอร์ สายการบินแสนสบาย